ก็ ขอบคุณอาจารย์จินดนัยนะคะสำหรับคำแนะนำก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านในวันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่วันนี้ได้มานำบรรยายในวันนี้นะคะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการจัดงานนะคะที่ให้โอกาสได้มานำเสนอในวันนี้นะคะวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับการตรวจทางรังสีวิทยาวินิจฉัยนะคะเกี่ยวกับคนไข้ที่สงสัยว่ามีภาวะเรื่องของมะเร็งกระดูกแล้วก็เนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการตรวจทางรังสีวิทยาจะมีการตรวจได้หลากหลายรูปแบบและหลากหลายวิธีนะคะซึ่งการตรวจทางรังสีนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อการวินิจฉัยประเมินแล้วก็วางแผนก่อนการรักษารวมไปถึงการประเมินระยะและการลุกลามของตัวมะเร็งด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยการตรวจทางรังสีวิทยาก็จะช่วยประเมินในการตอบสนองการรักษามะเร็งด้วยวิธีการต่างๆนอกจากนี้เนี่ยการตรวจทางรังสีวิทยาเนี่ยก็ยังใช้ในการประเมินการกลับมาเป็นซ้ำของโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ การตรวจทางรังสีเนี่ยก็มีการตรวจได้หลากหลายรูปแบบและวิธีการอาทิเช่นการตรวจด้วยเอ็กซเรย์อย่างที่ทุกท่านรู้จักและก็ทราบกันดีอยู่แล้วหรือการตรวจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงหรือรู้จักกันในชื่อของอัลตราซาวด์หรือจะใช้เรื่องของเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือเรียกสั้นๆว่า CT scan นะคะหรือจะเลือกการตรวจด้วยคลื่นสะท้อนในสนามแม่เหล็กหรือเรียกสั้นๆว่า MRI นะคะนอกจากนี้ยังมีการตรวจโดยการใช้สารเภสัชรังสีนะคะซึ่งสามารถตรวจได้ทั่วร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ bone scan หรือว่าเป็นเรื่องของ PET CT ซึ่ง PET CT อันนี้เป็นการผนวกรวมการใช้สารเภสัชรังสีบวกกับการตรวจด้วย CT scan นะคะเป็นการตรวจหาพยาธิสภาพของตัวกระดูกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันข้อต่อแล้วก็อวัยวะภายในได้ในคราวเดียวกันของการตรวจเพียงครั้งเดียวนะคะ คราวนี้เรามาดูทีละอันเลยในการตรวจของเอ็กซเรย์หรือว่า radiograph เนี่ยก็คือเป็นการตรวจที่เป็นการตรวจส่งตรวจเบื้องต้นทำได้เร็วราคาถูกแล้วก็หาได้ในทุกโรงพยาบาลนะคะซึ่งการตรวจนั้นสามารถทำได้ทั้งท่ายืนถ้าคนไข้สามารถยืนได้และส่งตรวจในตำแหน่งที่เราสงสัยว่าจะมีพยาธิสภาพจะส่งตรวจเฉพาะที่ถ้าคนไข้ไม่สามารถยืนได้ก็สามารถตรวจในท่านอนแบบนี้ได้นะคะ ข้อดีก็คือทำได้เร็วราคาถูกและเป็นการส่งตรวจเบื้องต้นแต่ข้อจำกัดก็คือมีรังสีและมีข้อจำกัดในการประเมินเรื่องของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันจะไม่สามารถเห็นในรายละเอียดได้แต่จะประเมินในส่วนของ ตัวกระดูก ได้ดีนะคะ ข้อบ่งชี้ก็คือเราสามารถมองหาตำแหน่งของเนื้องอกของตัวกระดูกได้มองเห็นการทำลายของตัวกระดูกได้เห็นขอบเขตของตัวกระดูกที่มีพยาธิสภาพรวมไปถึงการมองหาเรื่องของแคลเซียมซึ่งถูกสร้างขึ้นด้วยเซลล์มะเร็งนะคะแล้วก็รวมไปถึงการตรวจหาการตอบสนองของเนื้อเยื่อหุ้มกระดูกที่เกิดจากมีการทำลายของตัวกระดูกอันนี้ในส่วนของเอ็กซเรย์ก็สามารถให้ข้อมูลรายละเอียดเหล่านี้ได้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของผู้ป่วยเด็กชายอายุ 15 ปีค่ะทำเอ็กซเรย์ธรรมดาเลยของข้อเข่านะคะทางด้านซ้ายในท่าตรง แล้วก็ท่าด้านข้างก็จะเห็นว่ามีการทำลายของเนื้อกระดูกที่กระดูกต้นขาส่วนปลายตรงนี้นะคะ แล้วก็ร่วมกับมีการทำลายของผิวกระดูกทางด้านใน แล้วก็มีการลุกลามของมะเร็งออกมาที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่อยู่ข้างเคียงนะคะ รวมไปถึงในเอ็กซเรย์เนี่ยเราก็เห็นว่ามีการตอบสนองของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันข้างๆนะคะ มีการเยื่อหุ้มกระดูกเนี่ยมันมีการสร้างกระดูกขึ้นมาให้เห็นด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูกของต้นขาส่วนปลายชนิดที่เรียกว่า osteosarcoma ซึ่งเจอได้บ่อยที่กระดูกที่รอบๆหัวเข่าในคนไข้อายุน้อยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถวินิจฉัยได้เบื้องต้นด้วยการตรวจด้วยเอ็กซเรย์ ถัดมาจะเป็นการตรวจด้วยอัลตราซาวด์หรือคลื่นเสียงความถี่สูงนะคะ เวลาตรวจคนไข้ก็จะนอนหงายอยู่บนเตียงแบบนี้นะคะ แล้วก็รังสีแพทย์จะอยู่ทางด้านขวามือของคนไข้ เราจะใช้หัวตรวจอัลตราซาวด์วางไว้บนอวัยวะที่เราต้องการตรวจ แล้วก็จะทาเจลไว้ที่ผิวหนังของคนไข้นะคะ เพื่อให้คลื่นเสียงเนี่ยสามารถผ่านทะลุไปถึงอวัยวะที่เราต้องการทำการตรวจได้อย่างชัดเจนนะคะ ข้อดีก็คือว่าอัลตราซาวด์เนี่ยไม่มีรังสีค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนรังสีนะคะ แล้วก็สามารถประเมินองค์ประกอบของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้ด้วยตัวก้อนได้ด้วยนะคะ ว่ามีของเหลวหรือว่ามีของแข็งเป็นองค์ประกอบนะคะ แล้วก็สามารถประเมินเส้นเลือดที่อยู่ภายในเนื้องอกได้ด้วยนะคะ ข้อจำกัดก็คือไม่สามารถประเมินในส่วนของกระดูกได้ เนื่องจากคลื่นเสียงนั้นไม่สามารถทะลุผ่านผิวกระดูกได้ เพราะฉะนั้นอัลตราซาวด์ก็จะดีสำหรับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ นอกจากนี้อัลตราซาวด์ยังใช้ในการนำทิศทางเข็มเพื่อใช้เจาะเอาเนื้อเยื่อไปส่งตรวจทางด้านพยาธิวิทยาอีกด้วยนะคะ ซึ่งการใช้อัลตราซาวด์ในการนำเข็มแล้วก็เจาะชิ้นเนื้อเนี่ยสามารถทำได้ในห้องผ่าตัดหรือทำที่ข้างเตียงผู้ป่วยก็ได้นะคะ เพราะเราสามารถ เข็นเครื่องอัลตราซาวด์ไปทำที่ข้างเตียงผู้ป่วยได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างผู้ป่วยหญิงอายุ 23 ปีค่ะ มาด้วยเรื่องคลำได้ก้อนที่แขนด้านซ้ายทางด้านในนะคะ ซึ่งคนไข้ก็ได้รับการตรวจเบื้องต้นด้วยเอ็กซเรย์ ซึ่งจะเห็นว่าในเอ็กซเรย์นี้เราไม่ได้เห็นความผิดปกติอย่างชัดเจนของตัวกระดูกหรือข้อต่อที่อยู่ข้างเคียง ผู้ป่วยได้รับการตรวจด้วยอัลตราซาวด์ซึ่งอัลตราซาวด์ก็สามารถทำให้เราเห็นว่ามีก้อนอยู่จริงนะคะ อยู่ในชั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็มีเส้นเลือดอยู่ภายในตัวก้อนให้เราเห็นด้วยนะคะ แล้วก็ก้อนนี้มีลักษณะที่เป็นของแข็งกับของเหลวผสมกันอยู่ อันนี้คือความสามารถของอัลตราซาวด์ที่จะช่วยบอกได้ว่ามันมีก้อนอยู่จริงนะคะ แล้วก็สามารถนำทิศทางเข็มในการตัดเจาะชิ้นเนื้อเพื่อส่งตรวจทางพยาธิได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนไข้ที่เป็นเนื้องอกของหลอดเลือดในชั้นกล้ามเนื้อ ซึ่งสามารถวินิจฉัยได้ด้วยการตรวจด้วยอัลตราซาวด์นะคะ ถัดมาก็จะเป็นการตรวจด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT scan อันนี้เป็นเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ ลักษณะจะเป็นอุโมงค์แบบนี้ทรงกลมนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของอุโมงค์จะประมาณ 60-70 เซนติเมตรนะคะ คนไข้จะนอนอยู่บนเตียงตรวจแบบนี้นะคะ ความลึกของอุโมงค์จะไม่ลึกมากค่ะ ประมาณ 50 เซน เพราะฉะนั้นเวลาคนไข้เข้าไปอยู่ในอุโมงค์ก็จะไม่ได้รู้สึกอึดอัดมากนะคะ แล้วก็เตียงตรวจเนี่ยจะเลื่อนอวัยวะส่วนที่เราต้องการตรวจเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงกลางของอุโมงค์นะคะ ข้อดีของ CT ก็คือทำได้รวดเร็วค่ะ ใช้เวลาการตรวจประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นเอง และข้อมูลที่ได้ยังสามารถมาทำสร้างภาพ 2 มิติและ 3 มิติในภายหลังได้ด้วย เพื่อช่วยในการวางแผนในการรักษา ข้อจำกัดก็คือมีรังสี แล้วก็มีข้อจำกัดในการประเมินในเรื่องของเนื้องอกของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน แต่ประเมินเนื้องอกของกระดูกได้ดีนะคะ แล้วก็ยังสามารถมองหาการแตกหักของกระดูกที่มีพยาธิสภาพได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้นำทางเข็มเพื่อเจาะชิ้นเนื้อมาส่งตรวจทางพยาธิได้เช่นเดียวกันกับอัลตราซาวด์เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างผู้ป่วยเด็กอายุ 11 ปีค่ะ เป็นเอ็กซเรย์ข้อเข่านะคะ หน้าตรงแล้วก็ด้านข้าง ก็จะเห็นว่าความผิดปกติเนี่ยจะอยู่ตรงกระดูกหน้าแข้งข้างขวานะคะ ตรงส่วนบนก็จะเห็นว่ามีการทำลายของตัวกระดูกอย่างชัดเจน และมีการทำลายของผิวกระดูกทางด้านในนะคะ เมื่อคนไข้ได้รับการส่งตรวจด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็จะเห็นความผิดปกติได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่ามีการทำลายของตัวกระดูกนะคะ หน้าแข้งทางด้านบนนะคะ แล้วก็มีการทำลายของผิวกระดูกทางด้านใน ร่วมกับมีการสะสมของแคลเซียม ซึ่งสร้างขึ้นจากเซลล์มะเร็งทำให้มีคุณลักษณะที่เราสามารถชี้นำได้ว่าน่าจะเป็นเนื้องอกของกระดูกชนิดไหน จากการที่ดูแคลเซียมที่สะสมอยู่ ซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์ของการใช้ CT scan ในการบอกพยาธิสภาพของตัวกระดูกได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของไข้มะเร็งกระดูกชนิดที่เรียกว่า osteosarcoma ที่เกิดที่กระดูกหน้าแข้งที่อยู่รอบๆหัวเข่านะคะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ประโยชน์จาก CT scan จะเห็นว่าคนไข้รายนี้ผู้หญิงอายุ 48 ปี เป็นภาพเอ็กซเรย์ข้อเข่าด้านซ้ายนะคะ ถ้าตรงกับถ้าด้านข้างจะเห็นว่าความผิดปกตินั้นอยู่ที่กระดูกต้นขาส่วนปลายเหนือข้อเข่าขึ้นมานิดนึง แต่ว่าใน radiograph หรือว่าเอ็กซเรย์เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นความผิดปกติเห็นได้ยาก มองไม่เห็นขอบเขตที่แท้จริง คนไข้ได้รับการตรวจเพิ่มเติมด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีการทำลายของเนื้อกระดูกที่กระดูกต้นขาส่วนปลายเหนือต่อข้อเข่าขึ้นมา นอกจากนี้ก็ยังเห็นว่ามีการสะสมของแคลเซียมอยู่ภายในตัวก้อนด้วยนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงคุณลักษณะพิเศษว่าเนื้องอกชนิดนี้น่าจะเป็นเนื้องอกที่เป็นชนิดของเนื้องอกกระดูกอ่อน และเรายังสามารถดูการลุกลามของมะเร็งออกจากตัวกระดูกไปที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้ด้วยโดยใช้ CT scan อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการทำด้วย CT scan ถัดมาก็จะเป็นการตรวจด้วย MRI นะคะ หรือ เครื่องสร้างภาพด้วยคลื่นสะท้อนในสนามแม่เหล็กเรียกสั้นๆว่า MRI นะคะ MRI เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือในการตรวจที่ให้ลักษณะเป็นอุโมงค์เหมือนกันนะคะซึ่งเป็นอุโมงค์ทรงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของอุโมงค์เนี่ยประมาณ70เซน คนไข้จะนอนตรวจอยู่บนเตียงแบบนี้นะคะแล้วเตียงก็จะถูกเลื่อนเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ซึ่งการตรวจนั้นเราจะต้องใส่เครื่องมือพิเศษไว้บนอวัยวะที่เราต้องการตรวจนะคะเพื่อให้ส่งสัญญาณคลื่นวิทยุแล้วก็รับสัญญาณวิทยุแล้วนำสัญญาณที่ได้นั้นมาสร้างภาพให้เราดูนะคะ ข้อดีของ MRI ก็คือไม่มีรังสีอันเนี้ยซึ่งต่างจาก CT scan คือไม่มีรังสีนะคะสามารถประเมินองค์ประกอบของเนื้องอกกระดูกและเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้ดีนะคะซึ่งต่างกับ CT เนี่ยจะประเมินกระดูกได้ดีแต่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันไม่ค่อยดีสู้ MRI ไม่ได้นะคะแต่ข้อจำกัดก็คือราคาสูงใช้เวลาตรวจค่อนข้างนานประมาณ1ส่วนเนี่ยใช้เวลาประมาณ45นาทีถึง60นาทีต่อ1ส่วนซึ่งต่างกับ CT scan ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ในผู้ป่วยที่มีภาวะกลัวที่แคบผู้ป่วยที่มีข้อห้ามในการตรวจด้วย MRI หรือมีวัสดุโลหะที่ถูกเหนี่ยวนำด้วย สนามแม่เหล็กก็จะมีข้อจำกัดในการเข้าตรวจด้วยเครื่อง MRI นะคะข้อบ่งชี้ก็คืออ่านตำแหน่งและองค์ประกอบของมะเร็งกระดูกและเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้ดีมากนะคะแล้วก็สามารถประเมินการลุกลามของ ตัวมะเร็งเนี่ยไปที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันข้างเคียงการลุกลามไปที่ข้อต่อข้างเคียงรวมไปถึงเส้นเลือดและเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องซึ่งอันนี้จะมีผลอย่างมากต่อการวางแผนการผ่าตัดวางแผนการรักษาในอนาคตเพราะฉะนั้นข้อดีมีเยอะแต่ข้อจำกัดก็มีอยู่ไม่น้อยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างผู้ป่วยหญิงอายุ 14 ปีค่ะเป็นเอ็กซเรย์กระดูกต้นแขนทางด้านซ้ายนะคะจากเอ็กซเรย์เราก็จะเห็นว่ามีการทำลายของ กระดูกต้นแขนทางด้านซ้ายส่วนบนแล้วก็ร่วมกับมีการทำลายของผิวกระดูกด้านนอกแล้วก็มีการลุกลามของมะเร็งออกมาที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันข้างเคียงนะคะแต่เราไม่สามารถประเมินขนาดได้อย่างชัดเจนเราไม่สามารถประเมินการลุกลามของตัวมะเร็งเนี่ยเข้าไปใน ข้อไหล่ได้อย่างชัดเจนคนไข้ได้รับการตรวจด้วย MRI ค่ะซึ่งใน MRI ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตัวมะเร็งนั้นมีอยู่ที่กระดูกต้นแขนและมีการลุกลามผ่านตัวกระดูกออกมาที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันข้างเคียงทำให้เรามองเห็น การลุกลามของตัวเซลล์มะเร็งได้ดีสามารถวัดขนาดได้ถูกต้องแม่นยำแล้วก็สามารถบอกถึงการลุกลามเข้าไปในข้อต่อได้รวมไปถึงเส้นเลือดและเส้นประสาทที่อยู่ข้างเคียงว่ามีการ ถูกเซลล์มะเร็งนั้นเข้าไปลุกลามหรือเปล่า เพื่อวางแผนในการผ่าตัดและการรักษาต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของมะเร็งกระดูกชนิดที่เรียกว่า osteosarcoma แต่เกิดที่ตำแหน่งของต้นแขนนะคะ การตรวจด้วย MRI สามารถทำเฉพาะส่วนได้เหมือนเคสที่ผ่านมา คือทำเฉพาะแขนหรือทำเฉพาะขาทำเฉพาะเข่า แต่สามารถทำทั้งตัวในการตรวจเพียงครั้งเดียวได้ เราเรียกว่า whole body MRI นะคะ ซึ่ง whole body MRI นี่ก็คือคนไข้จะต้องนอนหงายอยู่บนเตียงตรวจแบบนี้นะคะ แล้วใส่เครื่องมือพิเศษเนี่ยปิดทับตัวคนไข้ตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าเลยนะคะ แล้วเตียงก็จะถูกเลื่อนเข้าไปในอุโมงค์เพื่อให้ทำการส่งสัญญาณวิทยุ แล้วก็รับคลื่นสัญญาณวิทยุแล้วนำมานำสร้างภาพให้เป็น whole body แบบนี้ก็จะเห็นได้ทั่วตัวตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าในการตรวจเพียงครั้งเดียว ใช้เวลาในการตรวจประมาณ 60 นาทีถึง 70 นาทีนะคะ ต่อการตรวจ 1 ครั้ง สำหรับการตรวจด้วยสารเภสัชรังสีที่ใช้ในคนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูกที่พบได้เยอะๆ ก็คือเราใช้ bone scan Bone scan เราจะฉีดสารเภสัชรังสีเข้าไปที่หลอดเลือดดำของคนไข้ เราก็ให้คนไข้รอประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็จะมานอนอยู่บนเตียงตรวจแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการนับวัดสารเภสัชรังสี ว่ามีการสะสมของสารเภสัชรังสีที่ส่วนไหนบ้างนะคะ ข้อดีก็คือสามารถตรวจประเมินได้ทั้งตัวเลยได้ในคราวเดียวกัน คราวเดียวก็คือศีรษะจนถึงเท้าเลยนะคะ ข้อจำกัดก็คือมีข้อจำกัดในการประเมินเนื้องอกของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันแต่จะประเมินเนื้องอกของกระดูกได้ดีนะคะ แล้วก็ ประเมินระยะการลุกลามของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างผู้ป่วยหญิง 46 ปีค่ะ พบว่ามีมะเร็งที่ส่วนของกระดูกต้นขาส่วนปลาย มีการลุกลามของเซลล์มะเร็งผ่านผิวกระดูกมาที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันข้างเคียงนะคะ คนไข้ได้รับการตรวจเพิ่มเติมด้วย bone scan เพื่อหาว่ามีการแพร่กระจายของมะเร็ง จากส่วนของกระดูกต้นขาไปที่กระดูกชิ้นอื่น ๆ ของร่างกายหรือไม่เพื่อบอกระยะของโรคว่าโรคอยู่ในระยะลุกลาม หรืออยู่ในระยะแค่ ตำแหน่งของกระดูกต้นขาอย่างเดียวนะคะ ซึ่งในเคสนี้ก็จะพบว่าคนไข้เนี่ยมีเซลล์ต้นกำเนิดอยู่ที่กระดูกต้นขาส่วนปลายที่เป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็พบว่ามีจุดที่น่าสงสัยว่าอาจจะมีการลุกลามของตัวเซลล์มะเร็งมาที่กระดูกซี่โครงด้านขวาส่วนบน อันนี้ก็จะต้องได้รับการตรวจเพิ่มเติมด้วยเอ็กซเรย์หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นข้อบ่งชี้ของการทำ bone scan เพื่อหาว่ามันมีการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งไปที่ส่วนอื่น ๆ เพราะว่าตรวจครั้งเดียวได้ทั้งตัวเลยนะคะ ในหลาย ๆ ครั้งในแต่ละคนไข้แต่ละรายเนี่ยอาจจะต้องได้รับการตรวจทางรังสีวิทยามากกว่า 1 ชนิดมากกว่า 1 อย่างนะคะ ยกตัวอย่างในคนไข้คนนี้ผู้ป่วยเด็กหญิงอายุ 12 ปีค่ะ เป็นภาพเอ็กซเรย์ข้อเข่าในท่าตรงแล้วก็ท่าด้านข้างนะคะ ก็จะพบว่ามีความผิดปกติคือมีการทำลายของตัวกระดูกหน้าแข้งส่วนต้นนะคะ แล้วก็มีการทำลายของผิวกระดูกด้านใน รวมถึงมีการลุกลามของเซลล์มะเร็งมาที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่อยู่ข้างเคียง คนไข้ได้รับการตรวจเพิ่มเติมด้วยอัลตราซาวด์เพื่อประเมินส่วนของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มีการลุกลามออกมาด้านข้าง รวมไปถึงสามารถใช้อัลตราซาวด์ในการนำเข็ม อันนี้คือเข็มที่เราเจาะเข้ามาในตัวก้อนนะคะ เพื่อได้ชิ้นเนื้อไปส่งพยาธิวิทยา เพื่อให้พยาธิแพทย์เนี่ยช่วยบอกว่าเซลล์มะเร็งนั้นเป็นเซลล์มะเร็งชนิดไหน เราจะได้ให้การรักษาได้ตรงและถูกต้องตามชนิดของเซลล์มะเร็ง ให้เคมีบำบัดได้ตรงตามชนิดของเซลล์มะเร็ง อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของอัลตราซาวด์ด้วย คนไข้คนเดียวกันยังได้รับการตรวจเพิ่มเติมด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อประเมินว่าการทำลายของกระดูกนั้นมากน้อยเพียงใด มีการลุกลามเข้าไปที่ข้อต่อที่อยู่ข้างเคียงหรือเปล่านะคะ แล้วมีการสะสมของแคลเซียมที่อยู่ในตัวก้อนหรือไม่นะคะ เพื่อบอกว่า มันน่าจะเป็นมะเร็งชนิดไหนนะคะ นอกจากนี้คนไข้ยังได้รับการตรวจด้วย MRI เพื่อประเมินการลุกลามของตัวมะเร็งมาที่ข้อต่อข้างเคียง มาที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันข้างเคียง และที่สำคัญคือเส้นประสาทและเส้นเลือดว่ามีความผิดปกติหรือไม่เพื่อช่วยวางแผนในการผ่าตัดและการรักษา สุดท้ายแล้วคนไข้ก็จะได้รับการตรวจ bone scan ด้วยเสมอ เพื่อดูการลุกลามหรือการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งไปที่กระดูกชิ้นอื่น ๆ ในร่างกาย เพราะว่าตัวต้นกำเนิดน่ะอยู่ที่กระดูกหน้าแข้งก็จริง แต่มีโอกาสที่จะลุกลามไปที่กระดูกชิ้นอื่น เราใช้ bone scan ในการบอกว่าตอนนี้โรคนั้นอยู่ที่ระยะใด ยังอยู่ระยะที่อยู่ที่ต้นขาอย่างเดียว หรือว่ามีการแพร่กระจายไปที่ตำแหน่งอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปคือการตรวจทางรังสีในคนไข้ที่สงสัยว่าคนไข้มีภาวะมะเร็งกระดูกหรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอาจจะต้องได้รับการตรวจทางรังสีที่มากกว่า 1 ชนิด แต่ละอย่างก็จะมีข้อดีข้อจำกัด และข้อบ่งชี้ที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมของคนไข้แต่ละราย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้อง การให้การรักษาที่เหมาะสมกับคนไข้ในรายนั้น และเราต้องการการตรวจประเมินติดตามการรักษาการ response ต่อการรักษารวมไปถึงการ ตรวจการกลับมาเป็นซ้ำของโรคได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์น้ำผึ้งเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ มีความน่าสนใจแล้วก็